1>, 1 2 3 come on นะนําสาวสิแนะนําาเฟเนาะาฟนี่มันสิมีสมุนไพรอยู่28ซมมันสิมีพวกโสมพวกหยังแมนมันเป็นซอแบบนี้ซองนี่มันใหญ่ปกตินี่เขาสาเฟนี่ถ้าเป็นซองน้อยมันอยู่จะอยู่ที่มันจะอยู่ที่นั่นอ15กรัมนี่ซื่อว่าถือว่าสูงแต่ตัวนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่20กรัม เขากินเท่าสิบกรัมก็ได้นีไหมสิบกรัมไม่พอเขากินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนี่มื่อเช้าในเช้าใส่ครึ่งหนึ่งเราบิังแล้วก็ตีส้งใส่ใส่ใส่หนามเลยร้ายเนี่ยเพราะว่าเขานั่นเขาเลื่มเนี่ยคือคอยเขาเอาจอกเขาเต็มนู้นเขาขนมาเกลี่ยจะได้มันอยู่ในถั่วลงถั่งนะยาวมันนี่เขาใส่เนาะกินครื่งหนึ่งตัวนี้มันเน็นเนี่ยกาแฟเห็นมันฉิมีนี่ข้างร้างมันฉิมีเบิังกาแฟมันจะมีบลหลายแต่ส่วนอื่นมันเป็นสมุนไพรเบิร์ดสมุนไพรมันมีอยู่นั่น เช่าแปดอย่างสมุนไพรเป็นสมุนไพรไทยสมุนไพรมันมีตั้งแต่หมักสมม่่อพอี่นายสาวอุ้ยพ่อแม่หมักข้ามสมเอหมักข้ามป,ป้อมหมักข้ามป,ป้อมเลื่อมเลื่อมซื้อหมักข้ามเลื่อมชื่อเ,เออแต่ว่าแต่ว่าสมุนไพรกินฮัชิมีเฮดลินจือกับมีนั่นนี่แลักการน่ะมันเฮดทนที่ขับผิดแล้วก็พวกสมสมต่างๆมันจะวนรุงทางกายดูแลสภาพรวมตัวนี้น่ะจะกินลดจะอ่านเบอร์ตับอีกแหละ ข้าวแปดสนิทเก็บตนเก็บโตวปวดเขา่ปเขาปวดคอเด้อแล้วก็พวกเก็บนี่นี่เก็บเจ็บกับมุมหัวนี่กองสายตาเ,ออเก็บนี่หนี่มันมาเป็นแล้วก็ตาเมื่วาแมนแมนประมาณนั้นออตัวนี้เด้อแล้วก็เก็บตนเก็บโตเก็บค้อปวดเข่าแล้วก็ตัวนี้บำรุงตับบำรุงทางกายเหากินเป็นประจำนี่เหตุใดฮะบำรุงประสาทให้ประสาทแข็งแรงโรคขี้ลืมขี้ลื่อมอัลเซเมอร์ตัวนี้มันก็ดูแลแล้วก็พวกคลายวัสดุ เอามาหลดเออเอามาหลดเอาเอาซามากินหลดวันนี้ทายบวสะดวกทายนักทายเบาก็แล้วแต่ปกติเนาะคือคือข่อยนี่เป็นคนกินเข่ามือหนึ่งสองเถื่อตื่นมามือหนึ่งก็เว้นพวกินกินตะเล็กกันสินะต้งเถื่อวันนี้เวลาเขาไปทายทายมันบวจับตัวมันกินตัวนี้ไปมันจิปุวกเขาแต่เสาไม่ว่าเมนเจ็ดหกมูเจ็ดมูมันพวกไหนไปทายแล้วพวกเขาทายดีวะเมนแล้วพกเขาทายต้นนี้ต้นชาตินี่คือคือกันต้นนี้นะเขาเริ่มต้นมิสคือคนต้นนี้ไม่เท็ยบแต่ข่อยลืมก่อนแล้วมาต้นนี้ ตัวนี้ได้กินเธอหนึ่งติดใจเลยแสบหอมแบบคักนะสาวเออจักจะอธิบายไปใจไหนเมื่อนั้นอยู่เซกกองซิมซื่อๆนี่น่ะเขาสื่อเป็นโลเลยซิมมันสื่อๆเป็นโลเลยดิเออคนนั้นสาวนี่ซิมซิมจืดๆนี่สื่อซองโลซองโลคาซิมแต่ซองโลบอนี่แหละเออเดี๋ยวจะลองกินครึ่งนึงเด้อเขากินครึ่งนึงบ่ต้องร้ายดอกแสดงว่าทงนึงมันกินได้อยู่สามสิบเถื่อกับมือละเถื่อกะสามสิบวันเดือนหนึ่ง บ้แพงซช่ไหมหรือว่าใบใดอจะลองเบิ่งตัวนี้เด้อลองเบิ่งเคยจะกินอยู่เพือ่ออประมาณนี้คักค่ะค่ะพอะไรอีกแลาวไปกินอันนี้ก็กินงัวอีกเออกินอีกทำทำบีดนั่งซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่งว่ามันสิเออมันสิขึ้นบ่สิเอาเลยซ่อมบ่กินงัวบ่ได้จักปีไหนก็รายปีเนี่ยแต่ว่าลรือกินเนื้อแต่ว่ากับเมยเด้อยจะบอกกินเได้กับเมยกินมกเมย์กับเมยแต่ว่ามากไปกวดเข้าไปจัดเลย ัันนนต็อ่อ,อ,อันเดียวกันภาษาฝรั่งเอื่นตังซ่งค้อมดันนี่เป็นภาษาลาวไทยเอื่นค้อมดันหักเฟฟด้อยคอยนี่แปะคอยเป็นอยู่ังงี้คอยเป็นตัวพิ้วไซกับโบมอมีแต่โบเพรอยว่าโบมียังอื โอ้ยยังงอมีพสายาังก็ปอบใจวจโอ้ย่อไ้แห้งอยากงนี่เสียอหายดูของเขาไปทามแกก็ไม่มียังเออเยอกนไปคนก็คนอื่นก็หมอก็มูก็ห้หมูไปทามว่าหยาดบางเขาอก่าบอกเขอยเออหคือหมออยู่บ้านเขาบอกว่าบอกรด้ข่อยากจากไม่มียังเขาก็รับไ้เขาก็ว่าไม่มียังวม่มียังยู่ไทยหิ้กวดเขาพึ่งเจกว่าเออเดือนเราเื่อกับไปเสีย่าไปหาหมอนี่เสเสียเสียเราสองพันสอ ฝนออกมากหมอเขายังเจ้จนเกลียดเห็นขวายว่าขวายทีนี้จากเล่าก็หัหาเรื่องนี้ว่าสันซะหาเรื่องนี้เจ้ว่าเจ้ว่าหาเรื่องนี้แล้วเช้านี้อาบน้ำแล้วเนี่ยน้าตาทายังมาก่ะทายยังตาขี้มซื่อตาขี้มือตีบออย่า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 เบืองว่าอย่าว่าเพราะว่าเพราะว่านาเช้าเป็นซื่นๆดิมันเป็นซื่นๆรักไทยใชอยหมบอกคุรักไทย บอกเลยมันตั้งใจไปเลยจะเป็นตัวประชาชนเขาไปเลยต้องต้องฟังเอาแบบข้อมซึก้งกันนะ,ะที่อุทมกรา,านเนียเด็กที่พื้นบ้านเองเราต้องทังฝันเนี่ยเยบอกขั้นตอาดูแลภายในยดีกันนะตัวนี้น,น่ะชอบถึงตัวนี้มันลดข่มดันลดเบาหวาน,านอืมอบาานเกเ๊แล้วเขี้ยแล้วก็หงาเดี๋นที่นี่จะเล่าให้เป็นดูไปห้ามอแล้วก็เสียขาหมอเกี้ยเราจ้องฝันเนาะมันีอันนั้นใบตรวจมาหมอบอกว่ากระเพาะเล็กน้อยเพห็นวปะเก๊มาอ่านมือ ก็ว่าหาเหลืองที่นี่จากเราแล้วเขี่ยเขี่ยหายไปกวดกัว่าบมี่ยังหาเตเนวว่าไปกวดวันตีหาเตเนวที่นี่เออเออหาเตเนวที่นี่เราตะเกียบก็มาสอบมึงแต่ขรองว่ามาเก็บหย่อนยังกับคอยกินอาหารทะเลย่างกินทะเลย่างหมดไปหอดสินงวดสินแขวยมันเมื่อยกินไปหอดตะระมวยเลยวะเออสมมติว่ะมือนี้เ้ากินปลากินไก่ยังสีนมันกับโบมืออืมแบบมืออื่นมาอนี่ถ้าตังย่ายตเอากินงวเบิ่งเป็นปีงเป็นยังกันสินขมื่อยลุดมั เออนนกเหัวใจติตอๆเออโอ้ท oh ุก oh, yeah. ินซ mm ื hmm. oh, SDK, okay. mm ้อกับไปไปห้อมอเลยมีเนาะินอยห้อนนะกินเนยอนเนอี่่าไปชอบาแก่เมื่อยต้องท่เนนาะนฝนะบ่ฝืนเนาะท่นเซ่อใช่ทานเนยเบียดคอยว่าเนยเบียดด้วยมือหน้ว่าจนซ่นอยู่ะ มันขวมันมันไงเป็นยังกับพวกมีให้แหงเดี๋วนะคั้นเมื่อยค่ะเออเออขวดเนี้ยเจ้าคุม,มาณเดือนหนึ่งสองเดือนจะกินยังถือได้เจ้าเอง <net> เออเออแต่ว่าข้าวเขากินทีๆพวกเจ้าได้เออเออกินสินง้อทีๆไม่ไม่ว่ามันมันให้ไปแต่ยายาจะไปกิน,นกินสินง้ออีกเสียทีไปจะกินอีกท่านกินอีกเป็นี้สรุปอีกปีนี้ช่องเทื่อนสลบสลบปว่าไงอือช่องเทื่อนปีนี้เกี่ยวกับความดันเลือดเลือดนะ,<ส>ะ ไม่จะเป็นอยู่หน้าอิปีอาร์นเต็มตัวหวาเนาะตั้งทรงนี้มันขั้นตั้งทรงมันเขาสร้างมปนตั้งทรงรุดขั้นเป็นรุ่ดความดันเลือดเนามันมันต่ำอิปิอารนมื่อไหร่จะไม่ว่าหัวใจมันเต้นสาเดียมันเต้นสามันโปเต้นนั่นทีทีโปรต้นไหวนะขั้นแต่ว่าในตัวมันเต้นไหวได้ไหมผมเมียนั่นในโตแต่ว่าแต่ว่าอัตราในการเต้นของมันเขาที่มีอัตรามันเออเขานับเองเมื่อกว่า อันนั้นไปก็ไหวก็ติร์กนมันมีมันจะมีเครื่องวัดแท็กนั่นหัวใจเหเออปกติคนเราต้องเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบยังคืออย่างไงนะเตกว่าเนาะเอต็มกว่าอย่างไรอย่างงี้ว่าความร้อนอะไรอย่างความสูงความต่ำควาเดือดท่อนแต่กวาดเบิร์ดบาวาดอยังกับบุมี่ไอ้ความร้อนเดือดกับปกติยังกับปกติต่่ว้องเป็นมันตะกินเป็น ยอมงายใหกลับมาหวานไปตรวจบางนึงนี่เดือนที่ส้อมที่หมอกระกม่กมีอยังอีกได้มีอยังอีกแต่ว่ากินกินบะไรที่เก่าอีกบินอะไรที่เก่าจะมาเตี้ยงกันกับหม่หมอว่าไอจเจะนั่นรถต้องกินได้หน่อยเลยกินซีเมืองบางซีหามือได้หรือเปล่าอือบางวันเศร้าตอนเีากินซ่าอนี้ประจันซะเอือล้างกินซ่านี่แหละกินได้หรือเปล่ากินเออกินกินเนื้อหัวบางวันเศร้านี่เดียวโอ้อาวขาดขาดขาดนะเศร้า นี่จับปีกสองอันนี่ก้วยมีแห่งยาวหาเงินกินต่อแลวหอกกินประจำเลยเนาะนี่โลหนึ่งถายอยู่นี่ come on!